Hyundai Ioniq ไฟว์ N จัดสเปคสุดโหด รีดกำลังถึง หกร้อยห้าสิบ แรงม้า ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นของทาง Hyundai นะครับ โดยทาง Hyundai ใช้ชื่อ Hyundai Ioniq ไฟว์ N และมีการจัดสเปคให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงที่เร็วที่สุดในกังนัม เป็นการนำ Hyundai Ioniq ไฟว์ มาปรับแต่งแล้วก็เพิ่มสมรรถนะให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งนอกจากจะมีความแรงในทางตรงแล้ว ก็ยังมีการเลี้ยวที่เฉียบคมอีกด้วย ผนวกกับการเพิ่มเติมกลิ่นอายของรถยนต์สันดาป สำหรับดีไซน์ที่มีการปรับแต่งนะครับ ก็จะมีกันชนหน้า มีการปรับแต่งดีไซน์ใหม่ให้ดูดุดันยิ่งขึ้น เติมสัญลักษณ์ N เพื่อบ่งบอกว่าเป็นรถที่ได้ทำการปรับแต่งเป็นพิเศษ ช่องรับอากาศขนาดใหญ่บริเวณด้านล่างกับม่านอากาศแนวตั้ง ล้ออลูมิเนียมฟอร์จขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เสริมความโดดเด่นด้วยลิ้นกันชน ไฮไลท์สีส้ม Luminous Orange สปอยเลอร์หลังทรงปีกนก diffuser ท้ายและช่องอากาศแนวตั้งที่กันชนหลัง มิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว สี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สามพัน มิลลิเมตร ภายในนะครับมีการออกแบบโทนสีดำล้วน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน พร้อมโลโก้ N คอนโซลกลางติดตั้งที่วางแขนแบบเลื่อนได้ เบาะหน้าเป็นแบบ bucket seat ที่ทำขึ้นมาใหม่โดยแบรนด์ N หุ้มด้วยผ้าโพลีอาคันทารารีไซเคิล ปรับที่พักเท้าใหม่เป็นแบบโลหะ มีการปรับปรุงเสียงเครื่องยนต์นะครับ โดยใช้เทคโนโลยี N Active Sound ซึ่งจะทำงานกับฟังก์ชัน N E Shift ได้อารมณ์เสียงรถยนต์เหมือนเสียงท่อรถแข่ง โดยจะปล่อยเสียงออกมาผ่านลำโพง สิบ ตัวทำให้ผู้ขับขี่เข้าถึงความรู้สึกเมื่อเหยียบคันเร่ง เทคโนโลยี N E Shift จะเป็นการจำลองความรู้สึกของระบบเกียร์คลัตช์คู่ แปด สปีด และจำลองความรู้สึกกระชากขณะเปลี่ยนเกียร์ ทำให้ผู้ขับขี่นะครับมีความรู้สึกใกล้เคียงกับรถยนต์สันดาป ด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ทาง Hyundai Ioniq ไฟว์ N จะใช้มอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลวัตต์ สองร้อยห้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ด้านหน้า และมอเตอร์ขนาด สองร้อยแปดสิบสอง กิโลวัตต์ สามร้อยแปดสิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ด้านหลัง ซึ่งการจับคู่ของมอเตอร์ทั้งสองตัวนะครับ เมื่อทำงานร่วมกันจะได้พละกำลัง สี่ร้อยสี่สิบแปด กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า หกร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ติดตั้งโหมด boost ที่เรียกว่า N Green Boost เพิ่มประสิทธิภาพเป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ ทำให้แรงบิดรวมสูงถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์ หกร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย นะครับได้ภายใน สามจุดสี่ วินาที ตัวถังและแชสซีมีการเพิ่มความแข็งแกร่งและแรงต้านการบิดที่สูงมากขึ้น ด้วยจุดเชื่อมต่อเพิ่มเติมถึง สี่สิบสอง จุด เฟรมย่อยทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีการปรับปรุง พวงมาลัยมีการปรับให้แข็งขึ้น เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเลี้ยว รองรับการขับขี่ในโหมดสปอร์ต ปรับโช้คอัพและสปริงให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ขยายประสิทธิภาพการทำงานของช่วงล่างให้กว้างขึ้น จับคู่กับชุดแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบสี่ กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จ รองรับการชาร์จเร็วสูงสุดนะครับ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาเพียง สิบแปด นาทีเท่านั้น ซึ่งเมื่อชาร์จเต็มนะครับ จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสอง กิโลเมตร เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!